กลับมามันกันต่อกับ NKL Boxing มุ่งบัลลังก์โลกในคู่ที่ 4 ของรายการครับ คู่ที่ 4 ของเราในวันนี้ครับจะเป็นการชกแบบมวยไทย 3 ยก ระหว่างนักชกไทยจะปะทะกับนักชกจากประเทศอิหร่านครับในรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทเริ่มจากนักชกในมุมน้ำเงินครับอายุ 22 ปี สูง 175 เซนติเมตรจากประเทศอิหร่าน ขอเสียงปรบมือต้อนรับเฮดา เอสกันดารี และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับจากจังหวัดนครสวรรค์อายุ 19 ปีส่วนสูง 174 เซนติเมตรขอเสียงปรบมือให้กับจิหล่อน อ.ประมวลศักดิ์ และกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีของมวยคู่นี้ครับอาจารย์เสินเจริญสุข
เอาละครับ
มาปิดท้ายด้วยมวยไทยนะครับ
ครับ
3ยกครับนักชกไทยปะทะนักชกอิหร่านนะครับ จิหลอน อ.ประมวลศักดิ์ครับอายุ 19 ปีนะครับเจอกับเฮดาเอสกันดารีนะครับนักชกอิหร่านวัย 22 ปีนะครับ
คู่สุดท้ายแล้วนะครับ
ครับผม ก็เป็นมวยไทย 3 ยกนะครับในพิกัด 62 กิโลกรัม เปิดเกมด้วยแข้งขวาครับ เฮดานะครับ วางแข้งไปครับทางจีหลอน แฟนมวยนครหลวงนี่อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาในการชกมวยสากล
จิหลอนนี่กลายเป็นมวยสร้างมวยไทยไปแล้วคุณป๋อง
<laughs>
เพราะว่าเสี่ยหุยบอกว่าเป้าหมายคือส่งชก RWS
อ่าฮะ
ถ้าโชว์ฟอร์มดีๆหลายๆไฟท์เนี่ย
ครับเสียบเข่าไปทีนึง หาเหลี่ยมตี อ.ประมวลศักดิ์นี่ก็ลูกศิษย์ของประมวลศักดิ์โพสุวรรณนะครับ
แฟนมวยอเมริกันนี่คงจะได้เห็นมวยไทยกันแล้วครับ
แหม่แฟนมวยอเมริกันนี่ใส่เสื้อช้างกางเกงช้างเลยนะครับ <laughs> ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยจริงๆนะครับกางเกงช้าง
ขายดีจริงๆนะช่วงนี้
ใช่ครับ
ทั้งกางเกงทั้งเสื้อ ดังไปทั่วโลกจริง
ใช่ครับมา
ซอฟต์พาวเวอร์
เหมือนเป็นสินค้าที่ระลึกที่มาเมืองไทยแล้วต้องซื้อกัน แล้วก็มา
เดี๋ยวนี้มีทุกจังหวัดนะเสื้อช้างเนี่ย
<laughs> บางจังหวะจะเป็นสัตว์อื่น
ค่ะ
หาใหม่จังหวะสับศอกเอาครับเฮด้าโดนศอกไป2ทีโดนเสียบเข่าไปทีนึงเอาครับแลกเข่ากันแบบนี้นี่จีหลอนชอบครับเอา
โอ้ย
ขี้ตียังไงครับโอ้โห
โอ้โห
เอาครับสับศอกไปทีนึงเฮด้ายังไงครับโอ้โหโดนชุดนี้เข้าไปครับ จีหลอน อ้าวครับฮุกขวาไปทีนึงแหมต้องหันหลังหนีแล้วตีไปอีกทีนึงโอ้โหสู้
อ้าวหล่นแล้ว หล่นแล้วหล่นแล้ว
ยังไงครับ กรรมการนับครับสู้ต่อหรือเปล่าครับ แหม มองหน้าพี่เลี้ยง ยังไงครับสู้ไหมอ้าวยังครับพยักหน้าสู้ต่อครับ จีหลอนครับแหมใส่ชุดใหญ่ไปครับเมื่อสักครู่ ครับโอ้ยนะครับพยายามจะปล้ำตี
เชื่อว่าบรรดาแฟนมวยอเมริกันนี่เชียร์คนไทยแน่นอน เพราะว่านี่คืออิหร่าน
<laughs> ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับอิหร่าน ครับขี้ตีไม่หาเหลี่ยมแทงอีกทีหนึ่งโอแบบนี้
โอ้ ย
เรียบร้อยครับ
โอ้
โอ้โห ครับ
อ้าว
ยังไงครับ
ยังลุกขึ้นมาอีก
ยังลุกสู้อยู่ครับ
คงกล้าคงกล้า
ไม่ยอมง่ายๆครับ แม่พี่เลี้ยงบอกไม่เอาแต่นักมวยยังเอาอยู่ครับ สู้ต่อครับจิรอนครับแหมแทงเข่าไป2ชุดร่วงไป2ครั้ง เสียบเข่าไปทีหนึ่งจังหวะเข่าแบบนี้นี่เฮด้ากันไม่อยู่ครับโดนสับศอกทีนึงอ่ะตีเข่าอีกทีนึงโอ้
โอ้ย
โหยังไงครับ โอ้โห คีบตีแบบนี้นี่กันไม่ได้ครับเหมือนแกกันเข่าไม่เป็นครับเรียบร้อยครับ โอ้โหไม่ต้องนับนะครับจังหวะแบบนี้ ก็เช็คบินไปในยกแรกเท่านั้นแหมพยายามจะลุกขึ้นมาครับแต่ว่ากรรมการบอกว่าสู้ไม่ไหวครับ
พอแล้วครับพอแล้วครับ
ยอมดีกว่าครับ ก็เป็นฝ่ายชนะน็อกไปในยกที่1นะครับจิหลอนอประมวลศักดิ์ครับชนะเฮดาเอสกันดาวีนะครับนี่ครับจังหวะแทงเข่าครับคีบตี นักมวยต่างชาติโดนจังหวะแบบนี้เข้าไปนี่แก้กันไม่เป็นนะครับ โอ้โหในจังหวะสุดท้ายนี่แทงขึ้นคางเลยนะครับ
ก็มีอาวุธอยู่2อย่างครับคือเข่ากับ
ศอกเนี่ย
ศอกที่ชาวต่างชาติกลัวเลยต้องเป็นคิก boxing ถึงไม่ค่อยชอบนะครับ เอาละเดี๋ยวไปดูผลการประกาศผลบนเวทีครับ
And after just one round of action, we have a winner by way of technical knockout, red corner, Jilon Pramonsak.